สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ จากกรณีที่ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ ได้เขียนข้อความบน เฟซบุ๊ก นะครับบอกว่าไอ้ประเภทที่อ้างว่าพ่อเป็นพระสหาย พอพ่อตายเสด็จมาพระราชทานเพลิงศพมีต้นตระกูลเป็นเชื้อเจ้าเป็นนักเรียนทุนหลวงมีความจงรักภักดีแต่สนับสนุนสามกีบและไอลอให้วิจารณ์สถาบันได้อย่างปลอดภัยแล้วด่าคนอื่นว่าโหรเจ้าแล้วคนแบบนี้ก็ออกมาพูดว่าสถาบันจะอยู่ได้ปรับตัวได้เป็นสากลต้องเปลี่ยนแปลงขอโทษนะครับผมรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ของเขา จริงไม่เห็นต้องมาอวดอ้างแบบนี้เลยเขาไม่ได้อวดวงตระกูลไม่ได้อวดความใกล้ชิดเขาเจียมเนื้อเจียมตัวไม่ได้แสดงตัวอะไรว่าใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทเลยผมเลยรู้ได้ทันทีอ้าปากก็เห็นไรฟันนี่มันหม่องพม่าไส้ศึกอโยธยาทำลายสถาบันอย่างชัดเจนโดยการโหนและแอบอ้างว่าใกล้ชิดมีเชื้อมีสายพูดแล้วพูดอีกแต่พูดแซะสถาบันไม่ได้หยุดหย่อนคนแบบนี้แหละพยายามเหลือเกินเป็นสัตว์เดรัจฉานที่เลี้ยงไม่เชื่องพยายามเอาเสื้อคลุมตราครุฑมาคลุมร่างแล้วก็คิดว่าหลอกให้คนอื่นเชื่อว่าตนเองเป็นครุฑเรื่องแบบนี้ผมระวังมากมีจดหมายจากสำนักนายกรัฐมนตรีให้แต่งปกติขาวไปเฝ้าผมยังไม่ไปเลยจะกระทบกระเทือนสถาบันผมเลือกแต่งเสื้อเหลืองไปเข้าเฝ้าแบบที่พระองค์ท่านไม่ต้องเห็นผมปะปนกับประชาชนทั่วไปเพราะผมรู้ตัวเองดีว่าตนเองเป็นตำบลกระสุนตกผมเจียมเนื้อเจียมตัวเพราะเป็นคนมีศัตรูเยอะกับพวกสามกีบลบเจ้าหากมีภาพออกไปว่าผมไม่ไปเข้าเฝ้าใกล้ชิดเบื้องพระ ขออภัยครับหากมีภาพออกไปว่าผมไปเข้าเฝ้าใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทเมื่อใดพวกนั้นมันก็ถล่มใส่ร้ายป้ายสีสถาบันเป็นแน่แท้ผมยิ่งต้องทำให้ตัวเองออกห่างเบื้องพระยุคลบาทให้มากที่สุดของปลอมกับของจริงมันต่างกันมั่งครับของปลอมนี่มันต้องอ้างเยอะๆแล้วก็ตีฆ้องร้องป่าวมอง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 ไม่เลิกโถปรากฏว่า จากข้อความนี้ของดร.อานนท์เนี่ยนะฮะก็มีคนคนหนึ่งมาคอมเมนต์ นะครับมาคอมเมนต์บอกว่าเป็นควยไรของมึง นะฮะ ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยครับดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ก็ได้ไปค้นข้อมูลมานะครับ แล้วก็เขียนบน เฟซบุ๊ก ใหม่ว่าเป็นควยไรของมึงเป็นคำพูดของนายแพทย์เฉพาะทางที่มาด่าหน้า เฟซบุ๊ก ผมจำเป็นต้องดำเนินคดีตามกฎหมายข้อหาหมิ่นประมาทหมายศาลไปถึงเมื่อไหร่ก็เตรียมตัวนะครับหลังหักค่าทนายแล้วผมจะบริจาคเงินทั้งหมดให้โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ครับต้นสังกัดของคนที่พูดหยาบคายระรานผมอ้าว ลบคอมเมนต์หนีทำไมแบบนี้ไม่แมนนี่แต่ว่าแน่นอนครับ ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะครับถูกแคปเอาไว้แล้วทั้งหมดดร.อานนท์นั้นก็จะดำเนินคดีกับหมอคนนี้ซึ่งดร.อานนท์นั้นเอาหลักฐานมาโพสต์เอาไว้เนี่ยว่าชื่อนายแพทย์ภานุพงศ์โปธานะครับนี่ฮะ เป็น นายแพทย์เฉพาะทางนะครับสาขาอายุรศาสตร์ เอาละครับก็ติดตามดูกันต่อแล้วกันนะครับว่า นายแพทย์คนนี้เนี่ยนะฮะต้นสังกัดจะดำเนินการอย่างไรที่มาคอมเมนต์ด่าคนอื่นแบบหยาบคายและตัวเองนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็ พยายามที่จะลบโพสต์หนีแต่การกระทำนี้เนี่ยมันสำเร็จแล้วนะฮะ ความผิดนั้นสำเร็จเพราะมีการแคปข้อมูลเอาไว้ได้อย่างชัดเจน เอาละครับดร.อานนท์บอกว่าเตรียมรอรับหมายศาลได้เลยครับ